อร่อยสร้างอาชีพกับเมนูข้าวเหนียวหน้ากุ้ง มาดูวิธีทำกันทีละขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนแรกขัดข้าวเหนียวกับสารส้มเบาๆประมาณ 3 น้ำ หรือทำจนกว่าน้ำจะใสเลยค่ะ แล้วแช่ข้าวเหนียวทิ้งไว้ประมาณ 4-6 ชั่วโมง เพื่อให้ข้าวเหนียวนุ่ม แล้วเทข้าวเหนียวลงไปในกระชอน พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ ปูผ้าขาวบางลงในหวด ใส่ข้าวเหนียวลงไป นึ่งบนน้ำเดือดโดยใช้ไฟปานกลาง ประมาณ 20 นาที หรือจนข้าวเหนียวสุก แล้วพักไว้ก่อนค่ะ หลังจากนั้นใส่หัวกะทิ น้ำตาลทราย เกลือป่น และใบเตย ตั้งไฟอ่อน คนให้ส่วนผสมละลายและร้อนจนได้กลิ่นหอม แล้วยกลงจากเตาค่ะ ใส่ข้าวเหนียวที่นึ่งสุกร้อนๆ ลงในภาชนะที่มีฝาปิด เทน้ำกะทิสำหรับมูนข้าวเหนียวลงไป แล้วคนเบาๆให้เข้ากัน หลังจากนั้นปิดฝาให้สนิทค่ะ พักทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที หรือจนข้าวเหนียวดูดซึมน้ำกะทิจนหมด โขลกรากผักชี กระเทียม และพริกไทยให้ละเอียดเตรียมไว้ก่อนค่ะ ใส่กุ้งสับ มะพร้าวขูดขาว สีผสมแดงส้ม ลงในอ่างผสม แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเรามาตั้งกระทะ ใส่น้ำมันพืชพอร้อน แล้วก็ใส่เครื่องที่โขลกไว้ลงผัดพอหอมค่ะ ใส่ส่วนผสมของมะพร้าวลงไปผัด แล้วปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่น ผัดจนแห้ง แล้วก็โรยด้วยใบมะกรูด ผัดให้เข้ากันอีกครั้ง แล้วยกลงพักไว้ให้เย็น ตักข้าวเหนียวใส่ถ้วยพลาสติกที่รองด้วยใบตอง แล้วตักหน้ากุ้งใส่ ปิดฝา แค่นี้ก็พร้อมจำหน่ายแล้วค่ะ เมนูง่ายๆไม่ยุ่งยาก เอาไปทำสร้างอาชีพกันได้นะคะ